สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
มันก็จะมาทำปลาปลาครับ
ไหนทำตรงไหนบ้าง
ตรงนี้ครับ
หันหน้ามามองกล้องสิ ชี้ที่ทำตรงไหน
ตรงนี้ครับ
มังกรจะเลี้ยงปลาอะไร
เลี้ยงปลาครับ กับปลาครับ
ปลาอะไรนะ
กับเลี้ยงปลาครับกับปลากัดครับ
ปลาคาร์ฟกับปลากัดโอ้ถ้างั้นปลากัดต้องกินปลาคาร์ฟหมดอ่ะสิ ปลากัดมันตัวใหญ่เนี่ยปลาคาร์ฟตัวเล็กใช่ไหม ฮะ ปลากัดกับปลาคาร์ฟอะไรตัวใหญ่กว่ากัน
ครับ
ปลาคาร์ฟตัวใหญ่กว่าเหรอ มังกรจะเลี้ยงปลาคาร์ฟกี่ตัวครับ
ห้าครับ
นับดูสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเคนับเป็นภาษาอังกฤษ
ฮะ
นับนับเป็นภาษาอังกฤษดิ
สี่
โนเลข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 ภาษาอังกฤษ
เรียกอะไรอ่ะ
วันนับวันก่อน
one
one two three four five
ห้าตัวครับ
ห้าตัวครับ
อันไหนมังกรใช้อันไหนขุดเอาให้ป๊าป๊าดูดิ
ใช้อะไรขุดคะ
อืม
หยิบมาเลย
หยิบมาเลย
ยกขึ้นมา
ยกขึ้นมาสิ อันไหนล่ะ
นั่นแหละ
อันไหนอันนู้นก็มีอันนู้นก็มี
อันนู้นก็มี อันที่อยู่ข้างๆมังกรอ่ะ
นะยกขึ้นมาเลย
อันนั้นน่ะมังกรเออ นั่นแหละ
มันไม่ได้นะเนี่ยมันก็ทำไม่เป็นนะเนี่ย
ได้ ไหนลองลองทำดูดิ
ไม่เป็นนะ
ไม่เป็นเหรอมันจะจะเอานี้เหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยว
โอ้ อันนี้ยังหนักกว่าเดิม
อึ๊บอ่ะ
ป้าท่อหนักนะ
นะ
อ่ะขุดยังไง
ขุดยังไงคะ ลองอธิบายให้ฟังหน่อย
กดให้ดู
อ่ะ หนึ่ง
สอง
สาม
สาม
เค ขุดเลย เออ อย่างนั้นแหละ
ไปไหนเนี่ย
<laughs> ลุกขึ้นดีๆสิ ดูเวลาได้กี่โมงแล้วตอนนี้
ใบหนึ่ง
บ่ายหนึ่ง ลา แพ้วอย่าเหยียบ
แม่แมนฝั่งนู้นเขาทำอะไรเหรอเห็นรถแมคโครมามุชกี้นี่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเขาสร้างบ้านมั้ง
น่าจะ เดี๋ยวตอนนี้หนูขอลงไปก่อนนะฮะ กลัวมันเป็นดินเดียวอ่ะ ที่สี่ห้าวันฝนตกอ่ะ
ใช่
อึ๊บ
อึบ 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 ฮึบ ฮึบ
โอเคยังแค่นี้แหละนะจบการรีวิวยัง
จบแล้วครับ
ไหนจบแล้วไปบายยังอ่ะ
บ๊ายบาย
แล้วแล้วมาดูบ่อปลาของมังกรใหม่นะครับ
สวัสดี
ครับ